มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คอหวยลุ้นเปิดคำชะโนด อุดรเร่งหามาตรการเข้ากราบพ่อปู่และแม่ย่าค่ะ เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุมมา ที่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายณัฐเดช มุลาลี นายอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารคำชะโนด และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันประชุมตามมาตรการผ่อนปลน สถานที่ท่องเที่ยวเรื่องการเปิดให้ประชาชน เข้าเกาะคำชะโนดค่ะ โดยเฉพาะเกาะคำชะโนดที่มีนักท่องเที่ยวซึ่งมีความเชื่อศรัทธาพ่อปู่และแม่ย่าจำนวนมากนะคะ ต่างเฝ้าติดตามว่าเกาะคำชะโนดจะเปิดวันไหนสำหรับการประชุมวันนี้นายอำเภอบ้านดุงได้ชี้แจงรายละเอียดเรื่องของแนวทาง การปฏิบัติเข้าไหว้อย่างไรจะปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ ก่อนนำเสนอจังหวัดเพื่อผ่อนปรนการเปิดเกาะคำชะโนดต่อไป จากนั้นทั้งหมดร่วมกันเดินสำรวจตรวจสอบ พร้อมทั้งวางแผนกำหนดจุดต่างๆ ภายในเกาะคำชะโนด โดยเฉพาะบริเวณหน้าศาลปู่ศรีสุโธ ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องยืนไหว้อย่างเดียวนะคะ พร้อมเว้นระยะห่างโดยมีพ่อจ้ำเป็นผู้ทำพิธีให้ ส่วนอีกจุดก็คือบริเวณต้นมะเดื่อยักษ์ ซึ่งต้องยืนไหว้อย่างเดียวเช่นกันค่ะ และห้ามสัมผัสรวมทั้งบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยนะคะว่า วันนี้ได้ร่วมประชุมกับหัวหน้าหน่วยงานเพื่อรับฟังมาตรการในการเข้ากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมา ว่าการเข้าไหว้อย่างไรจะปลอดภัยจากเชื้อโควิด สรุปได้ว่าการเข้ากราบไหว้จะต้องเข้าเป็นชุดๆ และมีการแจ้งจำนวนนะคะว่าในแต่ละวันจะรับนักท่องเที่ยวจำนวนเท่าไหร่ค่ะ โดยจะลงทะเบียนทางไลน์หรือว่าช่องทางอื่นๆ ซึ่งคณะกรรมการกำลังทำรายละเอียดกันอยู่นะคะ รวมทั้งการลงทะเบียนด้วยมือสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ๆ ส่วนคนที่อยู่ไกลอาจจะต้องมีการลงทะเบียนจองล่วงหน้า แต่ต้องมีมาตรการไปนำเสนอที่ประชุมเพื่อหาแนวทางผ่อนปลน เรื่องเปิดเกาะนะคะ โดยยังไม่ทราบว่าจะเปิดได้วันไหนอย่างไร แต่คงยังไม่ใช่ก่อนวันที่ 16 พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ คอหวยคงต้องรอไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ